เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเดินไป dujiangyan Square นะ ก็จะเป็นมุมที่ว่าเป็นเขื่อนนะครับ แล้วก็เป็นเมืองโบราณนะ เลียบกับแม่น้ำนี่นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ไม่ไกลโรงแรมครับ ระยะทางอยู่ประมาณ 400 เมตรนะครับ ตอนนี้คนขับของเราก็ไปพักผ่อนแล้วนะ เพราะระยะทางไม่ไกลนะ เดี๋ยวเราก็เดินกันไปได้นะครับ ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปบริเวณเขื่อนนะครับ แล้วก็บริเวณเขื่อนเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะมีแสงสีนะ สวยงามครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันตรงนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามโยมาครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินนะ เข้าไปที่เมืองโบราณ Dujiangyan นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ จะเป็นซุ้มนะเข้าเมืองโบราณนะครับ เดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะ เข้าไปในเมืองโบราณกันครับ อ๋อ
เอาไหม
ฉันเอาสตรอเบอรี่ แกเอาอะไรพี่ตีอะไร
อะไร
อ่ะ
อันนี้ของเราเหรอ เอาเหอะแกหวานหวานจับใจ
เออ เออกินด้วยกัน
สแกนสแกนพัดเอาไม้พี่ถือไหม
อ่ะพี่หน่อยครับถือ โอ้
พี่จะใช้เงินสด
ว้าว
ใช้เงินสดได้ไหมอ่ะ
อืม
เอ้ยเอานี่หวานมาก
หวานมาก
นี่นี่นี่อ๋ออันนี้ด้วยเป็น20
อืม
เป็นไงหวานไหม
หวานมาก
หวานมากนะ
อืม
เอาอะไร
เดี๋ยวดิ
อืม
มันอร่อย
หวานเจี๊ยบ หวานฉ่ำนะครับ เอาเท่าหน่อยไหมครับอ่ะคนละชิ้นคนละชิ้น
เฮ้ยหวานอร่อยอร่อย
อืม
ไม่เปรี้ยว
อืมพี่ตีกินหน่อยพี่
หวาน
อืม
หวานรับประทานได้จับนี้จับนี้เดี๋ยว
ลองชิมลองชิม
หัวตกทางไม้
ละลายไปถึงเกาหลี
อืม เอาไปเลยโอ้ยเกือบเกือบเกือบอ่ะ ปิดเกมไหมครับ
เปิดใจ
ปิดเกม
ครั้งแรกก็ไม่กล้ากิน
ปิดเกม
แน่นอน
เฮ้ยอร่อยว่ะ
กินในกรุงเทพมาอร่อย
อืม
เฮ้ยลองดูพี่กินลองดูอร่อย หวานมาก
หวานมาก
น้ำ2 เหรียญเองร้านเนี้ยเอาไหม พอแล้วนะ
ไม่งั้นของอร่อยไหม